สวัสดีครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่พ้อกันอีกแล้วนะครับเนาะ คลิปนี้ก็มาในภาค ภาษาอีสานนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ ข้างทางนี่นะครับเนาะร้านขาย เครื่องจักสานนี่นะครับ มื้อนี้จะพามา หาเลาะซื้อ หวดไว้นึ่งข้าวนะครับ แล้วก็ ติ๊บข้าวเหนียวครับ ในร้านมันก็มีของหลายด้วยครับ อยู่เส้นถนนกาญจนา มีอยู่มีหลายอย่างครับ มีให้เลือกหลายอย่างนะครับเนาะ มีแต่ แนวอยากได้ครับโอ้เตาย่างก็มีครับ มีเตาย่างมีกระชอนนะครับเนาะมีซุ่มก็มี โอ้เตียงตังมีหมดครับ อันนี้ก็ที่ตาก เนื้อนะครับเป็นคอนโดครับ นี่แหละครับกระติบครับ ราคาก็มีหลายราคานะครับเนาะ คนอีสานขายบ่ได้ครับ กระติบข้าวเหนียวครับ <laughs> แล้วก็หวดไว้นึ่งข้าวนะครับเนาะ กระติบก็มีที่ผมซื้อนี่ก็ราคาอยู่ประมาณ145 บาทนะครับก็บ่ได้ใหญ่เนาะ พอดีพอดีพอดีครับ ส่วนหวดนี่ น่าสิ ประมาณ40 บาทครับ เพราะว่าเอาแบบธรรมดานะครับนะ นี่แหละครับ ลวดลายก็งามครับ หลังจากที่ไปขี่รถเลาะเบิ่งทุเรียนนะครับเนาะ ผ่านมาก็เห็นร้านก็เลย แวะซื้อครับกระติบข้าว อยู่บ้านบ่มีนะครับเนาะแล้วก็หวดอันเก่าก็ขาดแล้ว ก็เลย ผ่านมาเห็นพอดีก็เลยแวะซื้อครับ นี่แหละครับวิถีคนอีสานครับ ข้าวเหนียวบ่ได้กินประจำครับแต่ก็ต้องมีไว้ติดบ้านนะครับเนาะกระติบ หวดนึ่งข้าวครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมอาจสิพาไปเบิ่ง ต้นอินทผลัมนะครับเนาะช่วงนี้ก็ ผลผลิต ต้น ช่วงนี้ก็หน่วยเริ่ม ใกล้จะสุกแล้วครับใกล้จะได้เก็บผลผลิตนะครับเนาะอินทผลัมอยู่ประมาณปลายเดือนนี้แหละครับก็สิผลผลิตเริ่มสิออกครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ไปถ่ายให้ ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ ถ้ามีต้นกล้า ก็ สิสอบถามเบิ่งมันว่าราคาเท่าใดครับ มีพันธุ์อิหยังแหน่เป็นพันธุ์เนื้อเยื่อเป็นเนื้อเยื่อหรือว่าเป็นเม็ดนะครับเนาะที่เพาะกล้า เดี๋ยวก็จะสอบถามให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะครับ ว่าเป็นจั่งใดก็อย่าลืมนะครับคลิปนี้ ผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามก็กดติดตามไปช่องอีสานเรื่อยเปื่อยแหน่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาแบบสั้นๆเนาะครับ ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ